สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงของชาวราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายดวงชาวราศีมังกรช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายเป็นการทำนายดวงโดยรวมโดยทั่วไปของชาวราศีมังกรนะคะ อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องได้นะคะ นะก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะ อันไหนที่เป็นเรื่องเตือนก็เอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายอะไรนะคะ อันไหนที่เป็น เรื่องที่ดีๆ มันอาจจะไม่เกิดกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับ บุญกรรมของแต่ละท่านนะคะ และก็พฤติกรรมด้วยค่ะนะอย่าลืมนะคะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ มาฟังดวงของชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมังกร คุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรนะช่วงนี้นะ คุณคุ้นคิดถึงแต่เรื่องเงินนะ นั่งก็นอน นั่งก็คิดเรื่องเงิน นอนก็คิดเรื่องเงินนะ ประมาณว่าเอ่อทำยังไงถึงจะได้เงินมากกว่านี้นะ คิดวางแผนอยู่นะ ทำยังไงทำอะไรถึงจะได้เงินงอกเงยมามากกว่านี้เนาะ เพราะว่าคุณมีภาระค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งก็น่าจะมีกันทุกคนเนาะ แต่ชาวราศีมังกรเนี่ย ค่อนข้างจะ เอ่อหนักหนานิดนึงนะ กับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ใบ ที่สองค่ะ ไพ่ขยายตัวตนนะ เอ่อ ได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ ชาวราศีมังกรมีเรื่องที่คุณผิดหวังมาในอดีตนะ บางท่านผิดหวังเรื่องความรัก บางท่านผิดหวังเรื่องกิจการงานนะ และหันหลังให้กับความรักนะ บางท่านหันหลังให้กับงานเดิมๆงานเก่าๆ จบจากสิ่งเก่าๆมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หันหลังให้กับงานเก่าที่คุณเคยทำแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ ใบที่สามค่ะ ใบที่สามได้ไพ่สามถ้วยค่ะ คุณมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองนะ จะมีงานใหม่เข้ามานะ เป็นงานประเภทหุ้นส่วนหรือคนแนะนำมานะคะ นี่ค่ะ มีเกณฑ์ได้ฉลองนะคะ นะ เอ่อ ไม่ว่าในได้ฉลองนะ มีอยู่สองเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน นะ ก็ดีขึ้นนะคะ และก็เรื่องโชคลาภนะคะ นะ ชีวิตของคุณกำลังจะดีแล้วนะ ชาวราศีมังกรนะ อย่าติดเรื่องเก่านะ แปดถ้วยคือการ หม่นหมองหมองหม่นในเรื่องเดิมนะคะ เรื่องความรักและก็เรื่องเอ่อการเงินเนาะที่ผิดพลาดนะคะ ใบที่สี่ตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่ห้าถ้วยค่ะ ชาวราศีมังกรที่ยังมีคู่นะ ช่วงนี้คู่ของคุณนะ ระวังคู่ของคุณเป็นซึมเศร้าด้วยนะ คู่ของคุณก็ได้ไพ่ห้าถ้วยค่ะ มีเรื่องคิดนะ ถ้าคุณเป็นโสดทายว่าไพ่ใบนี้ชาวราศีมังกรบางท่านนะคะ บวกกับแปดถ้วยด้วย คุณมีการเลิกลาหย่าร้าง หันหลังให้กับคนที่คุณรักนะ นี่ค่ะ แปดถ้วยกับห้าถ้วยมานี่มี มีสิทธิ์สูงนะที่คุณจะ โดดเดี่ยวเดียวดายจาก และหันหลังให้กับคนรักค่ะนะ บางท่านหันหลังกันให้กันอย่างถาวรนะคะ บางท่าน บางท่านอยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่ได้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ไม่ได้หันหน้าเข้ามาคุยกัน เออเหมือน อีกคนนึงก็อยู่อีกมุมนึงนะ เราก็อยู่อีกมุมมุมนึงแฟนเราก็อยู่อีกมุมนึงเนาะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะบางบางท่านก็โฟกัสเรื่องงานมากเกินไปจนลืมใส่ใจคนที่คุณรักนะคะนะ ให้พยายามใส่ใจกับคนที่คุณรักนิดนึงนะเขาก็ เป็นคนเหมือนเราเหมือนกันเนาะอยากจะเอ่อมี ความต้องการการเอาใจใส่ดูแลนะ นะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเขาให้โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะสำหรับใครที่เป็นโสดนะก็ ให้พยายาม move on จากเรื่องเก่าเนาะ นะแล้วให้กลับเข้ามานะคะ เอ่อไพ่ตำแหน่งอดีตหรือฐานดวงนี่ไงคุณทำงานหนักมากที่ผ่านมานะได้ไพ่สิบไม้เท้าค่ะนะ สิบไม้เท้านะคุณแบกภาระไว้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายนะภาระเรื่องการงานคุณทำงานหนักแล้วก็ คุณจะมีความเครียดสะสมนะสำหรับชาวราศีมังกรนะ เอ่อฐานดวงได้สิบไม้เท้าแล้วยังอนาคตที่จะเกิดขึ้นยังได้เก้าไม้เท้าอีกนะ เบื่องานค่ะทำงานหนักทำงานมานานมีความรู้สึกเบื่อเบื่องานนะเพราะว่าคุณแบกมานานเนี่ยแบกภาระของคุณเนี่ย ภาระอันหนักหนาหนักอึ้งของคุณนะคุณแบกมานานเลยแล้วคุณมีความรู้สึกเก็บกด นะเบื่อและตอนเนี้ย นะหันหลังให้กับงานคุณกำลังคิดหางานใหม่ค่ะนะถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ นะคุณกำลังคิดจะออกจากงานเดิมนะคะ นะถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคุณแบกภาระ ที่เหนื่อยหนักมากคุณเหนื่อยคุณกำลังหันหลังให้กับงานนะคะ แต่คุณยังไปไหนไม่ได้นะ อ่า ไพ่ในตำแหน่งความคิดภายในใจ ในใจคุณน่ะในใจของคุณคุณอยากจะได้ลาภก้อนโตอยากได้เหรียญ อยากได้เงินเข้ามืออยากมีเงินแบบเงินก้อน เพื่อจะได้ มาชำระสิ่งที่คุณค้างค้างนะ อยากมีเงินใช้จ่ายในครอบครัวแบบสุขสบายนะนี่คือความคิดของคุณมาดูนะคะว่าใบต่อไปจะได้ไหมนะเดี๋ยว หงายไว้ก่อนนะใบนี้ อ่า ต่อมาตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยคุณได้หกดาบค่ะหกดาบคุณมีความคิดจะย้ายงานเปลี่ยนงานนะ และคุณ มีความคิดที่จะเดินทางออกจาก ประเทศเลยนะไพ่ไพ่หกดาบนี่เหมือนความคิดของคุณอยากจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะเอ่อไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะทายว่าคุณไม่ได้อยากอยู่บ้านแล้ว คุณไม่ได้อยากอยู่บ้านแล้วนะคุณอยากจะออกไปเสี่ยงดวง ไปทำงานที่เงินดีๆเนี่ยความคิดของคุณนะ ใช่ไหมบางคนอาจจะเดินทาง ไปทำงานเนี่ยประเทศที่ ฮิตๆเนาะ ประมาณนี้ค่ะ นะ เอ่อใบที่เก้านะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะมาดูว่าจะจริงไหมนี่ค่ะใบที่เจ็ดกับที่เก้านะดูคู่กันคุณหวังเหรียญนะคุณหวังเงินก้อนโตในมือจะบอกว่า เตรียมเฮได้เลยนะคะชาวราศีมังกร นะคุณหวังเงินก้อนเข้ามือนะ สิ่งที่คุณหวังนะราชาโชคค่ะไพ่ราชาโชคนะ คิงถือเหรียญนะคะนี่ค่ะ นะคิดเงินได้เงินนะคุณรู้ว่าราชาเงินมากแค่ไหนนะแล้วก็สง่างามด้วยเงินนี้เข้ามาอย่างถูกต้องนะเข้ามาอย่างสง่างามนะคุณมีสิทธิ์นะคุณคิดถึงเรื่องโชคลาภเงินทองนะหรือคุณคิด หางานใหม่ที่อยากได้งานใหม่ที่เป็นงานเสริมและงานดีคุณจะได้สิ่งนั้นค่ะแล้วคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะคะสำหรับงานใหม่ที่คุณ ที่คุณเอ่อได้เข้าไปหรือว่า ได้ก้าวเข้าไปที่คุณคิดปรับเปลี่ยนนะ นะคะบางท่านก็คือเป็นงานเสริมบางท่านคือก้าวออกจากงานเก่าแล้วมุ่งสู่ตรงนี้โดยตรงเลยนะคะงานใหม่ของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะค้าขาย ไม่ว่าคุณจะ เอ่อไปทำงานต่างประเทศนะไม่ว่าคุณจะเป็นเอ่อ คนค้าขายออนไลน์นะอาชีพของคุณนะสามารถที่จะแตกยอดไปได้ด้วยดีเลยค่ะ นะนี่ค่ะดูสามใบนี้ไว้นะคะใบใบที่สิบคืออนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้แปดไม้เท้าค่ะใครแคปได้แคปไว้เลยนะคะแปดไม้เท้าหมายถึง ไม่ว่าคุณจะจิบจับอะไรก็แล้วแต่กิจการงานของคุณนะต่อไปมันจะรุ่งเรืองมากนะมันจะแตกสาขาไปอีกนะคะมันจะทำเม็ดเงินให้คุณนะคะ นี่ค่ะคนลุกตามชาวราศีมังกรนะคะมันจะทำเม็ดเงินให้คุณได้มหาศาลนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดนะและสิ่งที่คุณปรับเปลี่ยนคุณลงมือทำทำให้เต็มที่ แล้วคุณ move on จากความรู้สึกเศร้าๆเหงาๆเก่าๆความรู้สึกที่คุณ เคยผิดพลาดในอดีตนะ ให้ตัดออกไปเลยนะ ปีที่แล้วคุณเคยเจ๊งเท่าไหร่หรือว่าอะไรนะก่อนหน้านี้ปีสองปีสามปีก่อนคุณเคยเจ๊งมาเท่าไหร่คุณไม่ต้องไปสนใจนะชีวิตมีขึ้นมีลง นะกราฟชีวิตนะคะของทุกคนนะคะถ้ามันดิ่งลงสุดแล้ว บางทีมันจะนิ่งอยู่ นิ่งอยู่หลายหลายปีบางคนอาจจะใช้เวลาเป็นปีบางคน ดิ่งแล้วขึ้นเลยอยู่ที่ว่าคุณจะ move on จากเรื่องเก่าอยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยน mindset หรือเปลี่ยนความคิดของคุณนะที่จะเริ่มใหม่เมื่อไหร่นะถ้าคุณเริ่มใหม่ได้นะถ้าคุณคิด ล้มแล้วลุกทันทีคุณก็จะฟื้นทันทีแต่ถ้าคุณล้มแล้วคุณนอนแมบเศร้าส้อยอยู่อย่างนั้นนะมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ นะโชคชะตาช่วยคุณได้นะแต่พฤติกรรมคุณต้องปรับเปลี่ยนเอง นะไม่ว่าคุณจะดูดวงดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคุณไม่ลุกไม่ฮึดไม่สู้นะใครจะไปสู้แทนคุณนะ อันนี้นะแม่หมอก็ไปสู้แทนคุณไม่ได้เพราะแม่หมอก็เป็นคนสู้มานะคะแม่หมอทำงานหลายอย่างนะแม่หมอสู้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรขอให้คุณสู้นะคะขอให้คุณสู้ล้มแล้วรีบลุกให้ไวนะคะจำคำแม่หมอไว้นะคุณจะมีสิ่งดีๆโอกาสดีๆเข้ามาเยอะแยะเลยนะ นะ ไพ่ขยายใบต่อไปนะใบที่สิบเอ็ดไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะ ใครที่โสดนะคุณตำแหน่งคนรักของคุณได้ห้าถ้วย นะใครที่โสดคุณจะมีรักใหม่ค่ะ คุณจะมีรักใหม่เข้ามานะไม่ว่าคุณคนที่ฟังอยู่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะหรือจะเป็น เด็กวัยเริ่มกำลังเรียนนะคุณจะมีรักใหม่แต่รักใหม่ของคุณอาจจะ รุ่นราวคราวเดียวกับคุณหรืออ่อนกว่าคุณนะเด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้ามาอยู่ในตำแหน่งขยายคนรักคู่ครองทายว่าคนรักจะนำข่าวดีและงานดีๆมาให้ด้วยนะคะหรือ คนที่โสดจะมีคนรักใหม่เลยนะคนรักใหม่ซึ่งอายุน้อยกว่านะคะ อันนี้ทำนายครอบคลุมทุกเพศนะทุกเพศนะคะที่เข้ามาดูนี้นะคะคู่ของคุณค่ะจะเป็นคนที่อ่อนกว่าคุณนะแล้วเป็นคนที่แนะนำช่องทางการงานดีๆให้คุณด้วยนะ ใบที่สิบสองนะคะใบสุดท้ายนะคะไพ่ขยายการงานการเงินนะไพ่ขยายการงานการเงินนะคะ ใครที่มีกิจการหน้าร้านนะคะหรือว่าอะไรให้ไปขอพรในอันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือว่าให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะใครที่ทำ เปิดร้านใหม่ๆนะที่มีหน้าร้านนะก่อนเปิดร้านนี่นิมนต์พระเข้าไปนะ สวด ทำพิธีนะหรือขอพรพระถ้าคุณไม่สะดวกนะคุณขอพรพระหน่อยนะคะว่าขอให้กิจการงานใหม่ของคุณ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะนะไพ่ใบนี้มาอยู่ในตำแหน่งขยายการงานการเงินนะเหมือนพระประทานให้คุณนะชี้ทางสว่างให้คุณนะให้คุณได้เปิดทางใหม่ๆนะ นะการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้น่ากลัวนะน่ากลัวอยู่ที่ความคิดของคุณนะคะ โอเคนะสำหรับสิบสองดวงก็ได้ดูครบแล้วนะคะเอ่อไพ่ที่ดีๆของชาวราศี มังกรเยอะมากนะเยอะมาก นะ นะมันอยู่ที่ mindset ของคุณและความคิดของคุณเท่านั้นเองนะดีจะดูให้ดูไพ่เด่นๆของคุณนะคะ ไพ่เด่นๆของคุณก็มีไพ่หนึ่งไม้เท้าแปดไม้เท้าราชาโชค และก็เหรียญโตๆค่ะแล้วก็ สามถ้วยค่ะไพ่แห่งการเฉลิมฉลองเนี่ยค่ะ นะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ นะถ้าคุณมีหุ้นส่วนหุ้นส่วนคุณคุณก็จะดีด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่าไพ่แห่งการหลอกลวงหรือว่าอะไรไม่ได้ขึ้นนะสำหรับชาวราศีมังกร อ่าทีนี้มาดูในเรื่องของ ธาตุนะคะ มาดูเรื่องของธาตุกันว่า คุณมีไพ่ในเรื่องของธาตุครบไหมนะ คุณมี ธาตุดินเพราะคุณมีไพ่เหรียญนะ คุณมีเงินทองเข้ามาคุณมีไพ่ ไม้เท้าคุณมีไฟในการทำงานแล้วนะตอนนี้คุณเริ่มมีไฟในการทำงานคุณมีไพ่ถ้วย คือคุณมีธาตุน้ำนะคะ คุณมีพระ เอ่อคุณมีไพ่ดาบคือคุณมีธาตุลมดินน้ำลมไฟคุณมีครบทุกธาตุนะคะในเรื่อง ส่วนตัวของคุณสุขภาพโอเคเลยนะคะสุขภาพโอเคแต่ในเรื่องจิตใจ นะระวังนะจิตใจจะหม่นหมองคิดเรื่องเก่าอย่าทำตัวให้ว่างเพราะถ้าว่างปุ๊บคุณจะคิดเรื่องเก่านะคะ อ่าสุขภาพระวังขาบ่าไหล่ ขาบ่าไหล่คอสักนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรหนัก นะระวังปวดหลังปวดบ่าปวดคอนะแล้วก็ความเครียดสะสมนะอันนี้ที่คุณต้องระวังนะคะ สำหรับสื่อนำโชคนะคะให้ซื้อ เลขที่เกี่ยวพันกับตัวเองนะอายุตัวเองวันเกิดตัวเองนะคะหรือนะถ้าคุณเปิดกิจการใหม่นะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะให้ใช้เลขที่บ้านหรือเลขที่ร้านค้าของคุณค่ะนะเลขที่เกี่ยวพันกับตรงนั้นนะคะจะเป็นสื่อนำโชคให้คุณนะคะ สำหรับสีเสริมดวงนะคะคุณใช้สี สีขาวสีแดงสีส้มนะคะ สีส้มนะตอนนี้ดาวพฤหัสย้ายนะคะชาวราศีมังกร สีส้มเป็นสีของวันพฤหัสและดาวพฤหัสนะ นะสำหรับ เลขหน้าไพ่นะคะ เลขห้าขึ้นมาสองใบห้าห้าค่ะ สามแปดแปดสามค่ะ แล้วก็ สี่หกหกสี่ค่ะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์ค่ะ นี่คุณได้ไพ่เหรียญเต็มๆเลยศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะแค่นี้ค่ะ นะสำหรับดวงของชาวราศีมังกรช่วงเดือนมกราคมสองพันไม่ใช่มกราสิสำหรับดวงของชาวราศีมังกรช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ได้ทำนายจบเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นดวงที่ดีมากนะของชาวราศีมังกรนะอย่าลืมที่บอกนะให้ อย่าไปคิดเรื่องเก่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะไม่สามารถกลับไปแก้ไขแล้วได้แล้วนะคะในเรื่องของอดีตนะ ให้คุณเดินหน้าต่อนะและลุยให้เต็มที่นะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรและทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ นะเอ่อก่อนจากการนะอย่าลืมนะคะเอ่อช่องพี่นานามากับดวงนะตอนนี้ได้ทำการเปิดสร้างรายได้ได้แล้วใครที่สะดวกใจในการที่จะให้ เอ่อค่าครูเป็น Super Chat Super Thanks Super Sticker นะคะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเนาะ นะก็สามารถที่จะสนับสนุนค่าครูพี่นานาได้นะเพื่อเป็นค่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นะเพราะว่าทุกการ เอ่อทำคลิปของเราก็มีค่าใช้จ่ายนะ แล้วแต่สะดวกนะ เอ่ ที่แน่ๆก็คืออย่าลืมนะกดไลค์นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เอ่อถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเอ่อตรงกับไม่ตรงบางท่านยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะแต่อย่าแรงนะอย่าด่าแม่หมอนะอย่างที่บอกก็คือดวงโดยรวมนะคะนะแม่หมอไม่สามารถจะไปนั่งในใจหรือว่านั่งในชีวิตทุกคนได้นะคะว่าจะต้องตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะเพราะฉะนั้นนะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นแม่หมอถ้าแม่หมอผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ